ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้พูดถึงเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ดูภาพไม่เหมาะสมนั้นถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวครับ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงสสได้แอบดูภาพที่ไม่เหมาะสมกลางห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรระหว่างการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณปี หกสี่ ในวาระที่สองและวาระที่สามว่าในเบื้องต้นนะครับรับทราบจากข่าวส่วนจะเหมาะสมหรือไม่นั้นต้องไปถามสสที่ปฏิบัติเช่นนั้นกลางสภาในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ทำเพียงแต่การตักเตือนไม่สามารถตั้งคณะกรรมการสอบได้เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคลซึ่งการนั่งดูรูปอะไรก็ตามไม่ได้ขัดต่อระเบียบการปฏิบัติตนในห้องประชุมสภารวมไปถึงยังไม่มีสสร้องเรียนเรื่องนี้มาด้วยแต่หากมีบุคคลใดร้องเรียนก็จะต้องพิจารณาว่าเรื่องดังกล่าวเข้าข่ายการขัดจริยธรรมสสหรือไม่ซึ่งโดยปกติเรื่องส่วนตัวตนจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันเพราะในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นแต่ในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วว่าให้สมาชิกระมัดระวังเพราะสื่อมวลชนจับจ้องในเรื่องลักษณะนี้อยู่เช่นกันครับ
ก็ได้แต่เตือนนะครับ เตือนเพราะว่ามันก็มียุคก่อนมันก็มี ถ้าจำกันได้สมัยก่อนก็เคยมี แต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนี้ก็เป็นเรื่องบุคคล แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังอ่ะ ความจริงผมจำได้ว่าเคยเตือนกันเรื่องว่า สื่อก็จะคอยจับเรื่องอย่างนี้นะ ต้องระวัง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตือนกันด้วยความหวังดี ส่วนตัวใครจะนั่งดูรูปอะไรเนี่ย ถ้ามันไม่ ขัดต่อ ระเบียบการปฏิบัติในห้องประชุม เราก็ไปทำอะไรก็ไม่ได้ มี สมาชิกไม่ได้ร้องเรื่องนี้มา ที่ร้องมาก็คือเรื่องการแต่งตัว การแต่งกาย เมื่อวานก็ร้องมา แต่ว่าผม ผมว่าจะหาโอกาสคุยกับ บุคคลที่เขาร้อง บุคคลที่เขาถูกร้อง แต่ว่าโดยปกติแล้วเรื่องส่วนตัวเราเนี่ยเราก็ไม่ไปยุ่งเขาได้แต่เตือนด้วยความหวังดีให้ระมัดระวังครับผม ขออย่างเดียวคือ ในห้องประชุมก็ขอให้รักษาระเบียบ ซึ่งข้อบังคับก็ก็มีอยู่ครับ
ส่วนประเด็นภาพที่ออกไปจะกระทบต่อภาพลักษณ์ทั้งหมดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่นั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าขอให้แยกเรื่องของบุคคลออกจากส่วนรวมทุกวงการมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเสมอ อย่าเหมารวมครับซึ่งเรื่องนี้พฤติกรรมส่วนบุคคลเพราะสสทั้ง สี่ร้อยแปดสิบแปด คนไม่ได้เหมือนกันทุกคนบางคนอาจจะไม่ดีหรือดีกว่านี้ก็เป็นเรื่องของส่วนตัวแต่ในเบื้องต้นเรื่องนี้ยังไม่มีมาตรการการบังคับเช่นเดียวกับเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยที่จะต้องมีการตักเตือนกันอยู่บ่อยครั้งในห้องประชุมสภาครับ